ครับ วันนี้มาที่กระท่อมสูงนะครับ คุณผู้ชมนะครับ มาที่กระท่อมสูงเด้อ เอฟซีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็
1 ล้านใบ ถูกรางวัลที่ 1 100 ใบ
คุณลุง
100 ใบหนู
พี่สุทน โอ้ย วันนี้ลอตเตอรี่มา อ้าว พี่สุทนขายลอตเตอรี่บ่
เออ มีคนขายลอตเตอรี่
อ้าว ไม่ใช่พี่สุทนขายบ่
ไม่
เอ้า เห็นนั่งใกล้ลอตเตอรี่
ฟังเพลงช่วยเชียร์
โอ้ ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เดินทางมาที่กระท่อมสูง ก็มาเจอคุณยาย คุณยายเล่าให้ฟังว่าคุณยายนะครับ หลานละเมอ หลานละเมอบอกเลขนะครับ หลานละเมอบอกเลขนะครับ ไปดูว่าหลานละเมอบอกเลขอะไรนะครับ คุณยายท่านมาจากขุขันธ์นะครับ ทะเบียนรถของท่านก็ 5220 นะครับ 5220 นะ เลขเบิ้ลมาด้วยนะครับ อ่ะ เราตามไปดูคุณยายด้วยกันนะครับ คุณยายมาที่กระท่อมสูง มาไหว้หลวงปู่สวง มาจากขุขันธ์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าคุณยาย หลานละเมอบอกเลขตัวไหนนะครับ
นี่รถนี่ก็มันไหลนะ
ไหน รถไหน รถ
5220 นะ
รถไหน รถคันไหน
นี่รถ
5220
รถกระบะ
รถกระบะ มันไหลได้ รถลูกชายน้องนี่ติง
ไหนกระบะคันไหน มีหลายคันเนี่ย กระบะที่มี โอ้ ที่มี
มีหลังคา
ที่มีหลังคา ทะเบียนรถหยัง ทะเบียนเพิ่น
52220.
52220
มันไม่มีที่จะนั่งแล้ว
ใบ
เชิญ เชิญครับ
จริงบ่ ซื้อเลขอะไร 50 ใบ
ซื้อ 20
ซื้อ 20 ฝัน ฝันบ่
ฝัน แฟนเขาฝัน เขาบอก 20
อ๋อ ฝันว่ารถไหลๆ
รถไหลจริง
จริงบ่ ไหนคนไหนฝัน เอ้ย ลุงเหรอ คุณพี่ฝัน ไหน
ลุงเขาฝัน
เอา เราคนฝัน ฝันไหน จะฝันจากไหนนะ เพื่อมีโชคลาภดีกัน ฝันมาจากไหนก่อน
ฝัน ฝันว่าเขาให้ 20
ไหน รถไหล
เขาให้ 20 เลย เขาเลยนั่งกินเหล้าด้วยกัน
ครับ
เขาว่า เลข 30 เออ ผมจะไปซื้อ เอาเงินจะไปซื้อ เห็นเขาอั้นเลยผมไม่ซื้อ ออกมาก็ส่ง เอ้ย 03 นะ
อ๋อ แล้วงวดนี้ล่ะ
งวดนี้ ผมฝันงวดก่อนว่า 0 เออ เขาว่า 20 เลยมันออก 03
ครับ แล้วงวดนี้
งวดนี้ผมไม่รู้ ไม่ฝันเลย
20
กลัวมันจะออก 20
กลัวมันจะออก 20 ฝันงวดที่แล้ว
ครับ
โอ้ ตามงวดที่แล้วบ่นี่
ครับ ตาม
อ๋อ งวดที่แล้วฝันได้
ไอ้หลาน
20
หลานมันบอก 10 มันนอนละเมอนะ
หลานมันบอกว่า 10
ละเมอ
ละเมอ
หลานละเมอ 10
เด็ก ป.2 อ่ะ
นี่มันจะเอางวดรถนี่แหละ
เลขทะเบียนรถด้วย
เออ ถ้ามันไม่ออก 10 มันก็ออก 20
อ๋อ แต่ชอบศูนย์มาก
ชอบศูนย์
ชอบศูนย์มาก โอ้ ไม่แน่เนาะ ฝัน
ก็ไม่แน่
ความฝันก็เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องจริง
โอ้ จ้า จ้า นะ 20 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว ไหน
ไปซื้อเยอะๆ หน่อย
เอา เดี๋ยวเขียนเลขให้ คุณลุงเขียนเลขให้ เอา
ซื้อเยอะๆ เด้อ
เอา ทำไมได้ 301
เขาบอกงานไง
ใครบอก
โอ้
ครับ
ลูก ไอ้เลขหลาน 10 เนาะ
เลขหลาน 10 อ๋อ 301
จ้ะ
บวกกับฝันด้วยไหมนี่
ไม่ ก็ขอเขาเมื่อกี้นี่
โอ้ ที่ขอเมื่อกี้นี่นะ
นั่นเหรอ
อ๋อ เพิ่นขอให้ จ้ะ ขอหลวงปู่ จ้ะ ผู้โชคดีมาจากไหน มาจากไอ้อุบล
มาจากไหนไม่รู้ ก็มาจากไหนไม่รู้
มาจากไหนนะลุง เราจากอุบลบ่ มาจากไหนนะ
ช่องจอมบ่
301 301 นะครับ เนี่ยฮะ เลขสวยนะ เลขของคุณยายก็เลขอะไรนะ 20 คุณลุง
0 เลขหลาน 10
10 ก็เท่ากันนี่ ก็เข้ากันนี่
โชคดีครับ
ซื้อแล้วกี่ใบเนี่ย
ซื้อแล้วนี่ 10
ซื้อ 10 จักใบนะ
01
อุ้ย เพียบตัวนี้ โอ้โห
20
เลขละเมอบ่
จ้ะ
เลขหลานละเมอ เลขละเมอ
เลขหลานละเมอ 10
แล้วเขาละเมอยังไงนะ
10
เขาบอกเลยบ่ 10
เด็กๆ
เด็ก
เด็กมันพูด มันนอน นอนแล้วมันนอน ตอนตื่นมานะ แล้วลูกหลานมันพูดว่า 10 ตอนตื่นมาห่มผ้าให้มันเนาะ มันทำปาก 10
10
จ้ะ ทีนี้ตากับยายนั่งอยู่เนาะ ตอนเปิดไฟไปเยี่ยวนะ
จ้ะ
มันบอกว่า 10 มันพูดนะ 10 ทุก เนี่ยเดินซื้อหมดตั้ง 10 ใบแล้วเนี่ย เดินซื้อตลาดเที่ยวซื้อหวย หมด 2,000
โอ้ย หมด 2,000 10 เลยนะ
นู่นอยู่บ้านอีกหลายเพียบซื้อไว้
ซื้อไว้ในบ้านก็มี
จ้ะ
10 ตัวเดียวนะ
20 กับ 10
20 ก็มีกับ 10
จ้ะ ซื้อสองอย่างนี่แหละ
10 กับ 20
จ้ะ
ถ้ามันออก 01 เนี่ย
01 ก็ซื้อแล้วเนี่ย
มือ 02 ก็ซื้อแล้ว
จ้ะ
โอ้ย กลับไปกลับมาไม่รอด
ไม่รอด
โอ้ย จะไปรอดได้ยังไงเนาะ ซื้อขนาดนี้แล้ว
เลข 10 น่าจะนี่ถ้า 10 ก็ศูนย์
ถ้า 22 นี่จะรอดไหม
โอ้ 10 ซื้อไว้บ้านแล้ว นี่ซื้อกลับ
ซื้อกลับไปกลับมา
จ้ะ
ถ้าออก 22 นะครับ
22 ก็ทะเบียนรถ เดี๋ยวไปซื้อใต้ดิน
ไปซื้ออีก
ซื้ออีก
ซื้อ
เอ้ยเนาะ 22
220 กับ
เนี่ย
5225 กับ 22 กับ 20
จัดเต็มเลย คุณยายอยู่บ้านไหนนั่นเนี่ย
ยายบ้านกอ
บ้านกอไหน
กอบ้านแควนะ บ้านกอบ้านแควอยู่ทาง
ตรงไหน บ้านกอบ้านแคว ขุขันธ์บ่
ขุขันธ์
ขุขันธ์
บ้านกอบ้านแคว
ห้วยใต้
อ้าว
แถว
ห้วยใต้นะ
ตาดมกระแตนั่นน่ะ
โอ้ เคยมาทางนี้ไหม เคยมากระท่อมหลวงปู่บ่อยไหม
เคยมาตอนนานๆ มาที
นานๆ แล้ว
มานานแล้ว
มาครั้งหนึ่ง
นานๆ มาก็เอาเลขเดิมนี่แหละเนาะ
จ้ะ
เลขละเมอหลาน
จ้ะ
โอ้ย เลขละเมอนี่เลขไหม
ดวงมาถึงนี่เนาะ
เออ เลขละเมอ
เลขดุหลาน
หลาน โอ้โห หลานละเมอบอกเลขยายเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเด้อเนาะ ไม่ค่อยมีนะ 10
จ้ะ
10 งี้บอก
จ้ะ
เขากระซิบไหม หรือว่าเขาพูดดังๆ เลย
เขาพูดดังเลย เขานอนก้นทีแรกก็พ่อห่มผ้าให้ เขาก็หันหลังมา ห่มผ้าให้เสร็จ แล้วก็ทำปาก นอนน้ำลายไหลเนาะ หลานนอนน้ำลายไหล เขาบอก 10 เขาบอกงี้ พ่อดูสิ ไอ้มันพูด 10
ลูกกี่ขวบแล้ว
เรียน ป.2
เรียน ป.2 อ๋อ 10
จ้ะ
ไม่ใช่เขาบอกฟุตบอล บอกฟุตบอลแพ้เขา
ไม่เคยดูฟุตบอล
10
เขาไม่ได้พูด
10 เลย
จ้ะ
เออ
โอ้ ใส่มาเต็มเลย
ไป
ต้องใส่มาเต็ม
เล่นไปเล่นไป
อยู่บ้านหลายใบ หมด
ร้อย หมดเป็นพัน อ๋อ จ้า
ซื้อเป็นล้านกับทะเบียนรถเลยแหละ
จ้า โอ้ เต็มเต็มเลยจ้า โชคดีเด้อจ้า จ้า ครับ ครับคุณผู้ชมนะครับ เลข 10 นะครับ 310 หรือ 10 นะครับ คุณผู้ชมเด้อ เลขนะครับ เลขละเมอ หลานละเมอบอกเลข 10 นะครับ 10 ก็ซื้อไปเยอะมากเลย ซื้อไปเยอะนะครับ ซื้อ 10 1001 2002 นะครับ ซื้อเพื่อนี้นะครับ คุณยายนะครับ หลานละเมอบอกเลข ทำปากแป๊บๆ แล้วก็บอกเลข 10 นะครับ 10 นะครับ ก็เป็นแนวทางเด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางให้ FC เด้อนะครับ นานๆ ทีจะมีฝันแบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับ สาธุ สาธุ ลำลากันไป ขอให้โชคดีเด้อทุกคนทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม